ราชานุบาลรักการอ่านงานพระราชนิพนธ์ ห้องสมุดโรงเรียนราชานุบาลได้เห็นถึงความสำคัญในการส่งเสริมการอ่านงานพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จึงได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านสองแบบได้แก่ แบบที่หนึ่ง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านงานพระราชนิพนธ์แบบอ่านตามความสนใจ โดยชมรมยุวบรรณารักษ์ จัดกิจกรรมชื่อ ยอดนักอ่านงานพระราชนิพนธ์ โดยจัดกิจกรรมในช่วงพักกลางวัน ณ ห้องสมุดโรงเรียนราชานุบาล มีวิธีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง จัดป้ายนิเทศ ให้ความรู้เรื่องหนังสือพระราชนิพนธ์ สอง จัดแสดงหนังสือพระราชนิพนธ์จำนวน ห้าสิบสี่ เรื่อง สาม จัดทำสาระสำคัญของหนังสือพระราชนิพนธ์จำนวน ห้าสิบสี่ เรื่อง สี่ แนะนำสาระสำคัญของหนังสือพระราชนิพนธ์ในช่วงเวลาพักกลางวัน วันละสามเล่ม ห้า ประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ที่สนใจในการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์สมัครเข้าร่วมกิจกรรม แจกคูปองสะสมแต้มและสมุดบันทึก ยอดนักอ่านงานพระราชนิพนธ์ เจ็ด นักเรียนอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์แล้วจดบันทึกความรู้ที่ได้รับ และบอกข้อคิด หรือประโยชน์ที่ได้รับจากการอ่าน แปด ครูบรรณารักษ์ตรวจบันทึกการอ่าน แล้วแจกสติกเกอร์หนึ่งดวง ต่อบันทึกการอ่านหนึ่งเล่ม เมื่อนักเรียนอ่านหนังสือและบันทึกการอ่านหนังสือ พระราชนิพนธ์ครบ สิบสี่ เล่ม นักเรียนจะได้รับของรางวัลจากห้องสมุด กิจกรรมในรูปแบบที่สอง เป็นการจัดกิจกรรมบูรณาการกับกลุ่มสาระภาษาไทย ส่งเสริมการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์สู่ห้องเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก แบบอ่านเอาเรื่อง ใช้หนังสือเรื่อง เย็นสบายชายน้ำ มีวิธีการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ครูแนะนำสาระสำคัญของหนังสือพระราชนิพนธ์เรื่อง เย็นสบายชายน้ำ สอง นักเรียนแบ่งกลุ่มตามใจชอบ กลุ่มละสามคน สาม ครูแจกหนังสือเรื่อง เย็นสบายชายน้ำให้นักเรียนอ่าน สี่ นักเรียนแต่ละกลุ่มอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์เรื่อง เย็นสบายชายน้ำ และทำใบงาน ห้า นักเรียนสรุปความรู้จากการอ่านเรื่อง เย็นสบายชายน้ำ เป็นแผนภาพความคิด หก นักเรียนนำเสนอความรู้และข้อคิดที่ได้รับจากการอ่านหน้าชั้นเรียน เจ็ด นักเรียนร่วมกันสรุปความรู้และข้อคิดที่ได้รับจากการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์เพื่อนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ประโยชน์และคุณค่าจากการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านงานพระราชนิพนธ์ หนึ่ง นักเรียนได้รับความรู้ ข้อคิด และความบันเทิงจากการอ่าน สอง นักเรียนตระหนักถึงพระอัจฉริยภาพด้านการเขียนหนังสือของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สาม นักเรียนมีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ได้นำเสนอความรู้และสอดแทรกข้อคิดดีๆ ผ่านงานพระราชนิพนธ์ สี่ นักเรียนได้รับการซึมซับแบบอย่างการรักการอ่าน รักการบันทึก และความเป็นผู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ห้า นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ในการศึกษาหาความรู้จากงานพระราชนิพนธ์